กลับไปที่ Blippi Station ได้เวลาลุกขึ้นตาโกนเราจะไปเรียนรู้เล่นได้ Blippi โว้ รถกระบะคันเบอร์เรอเลย ใช่แล้วดีโบฉันว่านั่นคงเป็นรถ monster truck นะ สงสัยจังว่ารถ monster truck เนี่ยพิเศษยังไง ความคิดดีนี่เราขับตามรถ monster truck ไปเพื่อหาคำตอบ ฉันต้องติดล้อ monster truck ซะหน่อย
ติดตั้งล้อ Monster Truck เรียบร้อย
เปิดการใช้งาน Blippi Station ดีโบฮะ ว้าวดีโบนายติดตั้งล้อ monster truck อย่างนั้นเหรอเนี่ย <laughs> นายเหมือนรถ monster truck เลย <laughs> เอาละไปซิ่งกัน ดีโบรถ monster truck พร้อมออกผจญภัย
บทขยี้บทขยี้
เฮ้ยฉันชื่อ Blippi และนี่คือดีโบเธอบดรถคันนี้ซะบี้เชียว
หวัดดี Blippi ฉันเมแกน
เอาละเมแกนเรามาเพื่อหาคำตอบว่ารถ monster truck มีความพิเศษยังไง
เจ๋ง คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะตอบนาย คือทำให้ดูว่าฉันทำหน้าที่อะไร
เยี่ยม
คืองี้ ฉันคือรถ monster truck ที่มีล้อขนาดใหญ่ยักษ์และสูง ฉันสูงถึง 13 ฟุต
ว้าว
ลุยกันเลย
ได้เลย
<laughs> บทขยี้
โอ้ โอ้ โอ้เราเด้งสูงสู้เธอไม่ได้เลยเมแกนและโอ้โห เราเกือบจะหงายหลังนะ
ฉันมีระบบการสะเทือนรองรับการใช้งานหนักด้วยสปริงพิเศษ ฉันเลยเด้งดึงขึ้นลงได้สูงและไม่หกล้ม <laughs> ฉันใช้มันตอนแข่งและเวลามีการแข่ง
เจ๋ง โอ้ โอ้ เออเจ๋งว้า
เย้
ว
ยินดีต้อนรับจาก Blippi รัดเข็มขัดให้แน่น
ว้าว
ได้เวลาพิชิตด่านวิบากกันแล้ว
ว้าว
วู้
ว้าว ว้าวนี่มันสุดยอดเลยโอ้เธอเลี้ยวและซิกแซกเร็วขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฉันมีสิ่งที่เรียกว่าระบบบังคับเลี้ยวสี่ล้อ ฉันเลยเลี้ยวล้อทั้งสี่พร้อมกันได้ แทนที่จะเลี้ยวทีละสองล้อเหมือนรถกระบะทั่วไป
โอ้
รถ monster truck อย่างเราถูกสร้างเพื่อใช้พลังงานและความเร็วสูงในระยะสั้นๆ
ว้าว
ว้าวเย้ว
ว้าวเย้วู้
ี ฉันทำได้แล้ว
เมแกนนี่มันน่าทึ่งมาก และฉันก็ได้คำตอบจากคำถามของเธอแล้วว่ารถ Monster Truck มีความพิเศษยังไง รถ Monster Truck เป็นรถชนิดพิเศษที่มีล้อใหญ่ ระบบการสะเทือนเพื่อใช้งานหนัก และระบบบังคับเลี้ยว4ล้อ อัปโหลดคำตอบเลยดีโบ ลาก่อนเมแกนได้นั่งรถเล่นกับเธอมันเจ๋งชะมัดเลย
ลาก่อน Blippi บทขยี้ต่อไปนะ <laughs>